พระโอวาท พระสงฆ์จี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรมสองวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ ปลุกจิตเดิมแท้พุทธะตื่นเร็วพลัน พบขุมคลังปัญญาญาณชีวิต ให้ฟื้นฟูคุณงามความดีแห่งจิต ใช้หลักธรรมดำเนินชีวิตช่วยชน เราคือพระสงฆ์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานน้อมกายกตัญชลี องค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าเข้าประชุมธรรมเพื่อฟื้นฟูจิตดีงาม จิตดีงามนี้เริ่มจากมนุษยสัมพันธ์ มิขัดต่อหลักธรรม พึงศึกษาบำเพ็ญจริง ก้าวสู่ประตูพุทธะ จงตั้งใจแท้ เรียนรู้สภาวะเดิมแห่งพุทธะ การเรียนรู้เริ่มจากจิตศรัทธาอันมุ่งมั่น ตั้งใจจริงจะเลียนแบบอย่างพุทธะ โดยใช้จิตดีงามแสดงออกต่อผู้คนทั้งหลาย ทั้งกาย วาจา ใจ จะต้องดีงาม จิตใจเมื่อดีงาม จริยา นบนอบ อ่อนน้อมถ่อมตน มันฝึกฝนจึงเข้าถึงการบำเพ็ญ การปฏิบัติแห่งปฏิปทาอริยพุทธะ วันนี้ก็เช่นกัน หวังอย่างยิ่งศิษย์จะเข้าใจในการเข้าประชุมธรรมสองวันนี้ รู้รากอนุตตระต้องรู้ให้ตื่นแจ้ง เมื่อรู้แล้วต้องรู้จักปฏิบัติออกมาให้ชัดเจน นี่คือยุคขาว ยุคปลายกับสุดท้าย มีวิถีอนุตตรธรรมลงปลุกโปรดโลกกว้างใหญ่ ผู้มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นจึงจะได้รับหนึ่งจุดชี้ เมื่อได้รับพึงหมั่นประคองรักษาซึ่งไตรรัตน์อย่าได้หลงลืม โอกาสดีที่ได้พบธรรมะ จงเปิดใจให้กว้างขวาง ชีวิตมนุษย์ทุกคนหนีไม่พ้นอริยสัจสี่แน่นอน เจ้าต้องเข้าใจสัจธรรมชีวิตให้แจ่มแจ้ง มิเช่นนั้นการดำรงชีวิตจะเป็นทุกข์ มิอาจปล่อยวางปลดเปลื้องชีวิตที่ทุกข์ได้หมดสิ้น ดังนั้นหลักธรรมชี้นำทางประตูสว่างให้กับชีวิต ศิษย์ทุกคนอย่าดูเบา รอช้าจนสับสนหันเหทิศทางเดิน โดยพื้นฐานจิตใจเจ้าทุกคนนั้นดีงามยิ่ง คงเหลือแต่การบำเพ็ญจริง ศึกษาจริง ปฏิบัติจริง ความรู้ทางโลกนั้นเจ้ามีมากมาย มีมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทางธรรมเจ้าก็มีมากมายยิ่งกว่าอาวุโส ดังนั้นผู้ใดที่มีความรู้ความสามารถ น่าจะบำเพ็ญสำเร็จก่อนใคร เพราะเขาเก่งฉลาด อวดใหญ่ในความรู้ความสามารถ แต่ทว่าสายตาพุทธะมองเห็นไม่ใช่เช่นนั้นแน่นอน อยู่กับการลงเรี่ยวลงแรง ภาคเพียรของตนเอง ไม่ว่าจะศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม ทุกอย่างคือตนเอง เป็นผู้เจริญธรรมสร้างบุญกุศล สร้างคุณธรรมบารมี จิตดีงามมีเหมือนกัน แต่ผลสำเร็จต่างกัน เพราะเหตุใดลงแส้ม้าก่อนย่อมเดินก่อนใช่หรือไม่ ฟังอาจารย์กล่าวจนหลับไปแล้วหรือ ผู้อยู่ด้านหลังสุขสบายดีไหม ผู้อยู่ชั้นล่างสุขสบายดีไหม แม่ครัวสุขสบายดีไหม พุทธบริกรสุขสบายดีไหม มีบุญสัมพันธ์จึงได้พบหน้ากับศิษย์ทุกคน โชคดีแท้เห็นเจ้าทำงานฟ้าเบื้องบนอย่างกระตือรือร้น มิกลัวเหนื่อยกลัวลำบากใช่ไหม แต่เจ้านั้นก็พูดเยอะไปแล้วใช่หรือเปล่า ทำงานฟ้าพึงระวังกายวาจาใจ ต้องหมั่นสำรวมเพราะจะทำให้บุญกุศลที่สร้างนั้นรั่วได้ โปรดพึงระวังเข้าใจไหม บุคลากรทุกคนมาข้างหน้า บำเพ็ญธรรมคือบำเพ็ญจิต เมื่อตนเองคิดไม่ตกปลงไม่ได้ อย่างนี้แสงสว่างแห่งปัญญาก็จะมืดมน แต่หากใจคิดกลับถูกทิศทาง ชีวิตง่ายนิดเดียวที่จะก้าวบำเพ็ญ อุปสรรคมีไว้ให้ท้าทาย พิสูจน์คมปัญญาธรรมในการบำเพ็ญที่ผ่านมาของเจ้า ไม่ว่าจะเดินมานานแค่ไหน หรือเพิ่งก้าวเดิน ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ฟ้าเบื้องบนมองดูเจ้าอยู่ ในระหว่างที่ก้าวบำเพ็ญติดตามอาณาจักรธรรม ทุกฝีก้าวเจ้าจงมุ่งมั่น บรรพชนคอยอยู่เบื้องหลัง อย่าเผลอเลอทุกขณะจิตทุกวินาที ชีวิตศิษย์ทุกคนมีคุณค่าต่อพระอาจารย์ มีความสำคัญต่อพระอาจารย์ โปรดจงรู้ การบำเพ็ญยุคสุดท้ายไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะยิ่งสูงหรือลงต่ำ ในชีวิตของศิษย์ผู้ใด อาจารย์เจ้านี้จะยื่นมืออุ้มชูเจ้า หากเจ้านั้นมีความสามารถ อาจารย์นี้ก็จะเตือนสติเจ้า หากเจ้าชีวิตลงต่ำ อาจารย์นี้พร้อมจะยื่นมือฉุดช่วยเจ้าให้ขึ้นมาเคียงบ่าไหล่อาจารย์ต่อไป ดูแลซึ่งกันและกัน เอามือแตะบ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จากกันวันนี้ยังไม่รู้เลยจะได้พบกันใหม่เมื่อใด อย่าลืมคำกล่าว อาจารย์ห่วงใยเจ้าทุกๆคน จากลาด้วยความรักศิษย์ทุกคน